วันนี้สำหรับลูกค้าออนไลน์รับไปเลยค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้น สี่พัน นะ ไม่อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้น สวัสดีค่ะ อยู่กับยาอยู่กับรถเข้าใหม่สวยๆกันตลอดเลยนะ คันนี้นะคะ อัปเดตเป็นรถบ้านเข้าใหม่นี่เลย ไม่ใช่รถบ้านนะ ไม่ได้มีเตียงให้นะคะ แต่เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนไปตลาดนะคะ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองนะ คันนี้ได้เหมือนกันตัวรถสีน้ำเงิน ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ จัดไฟแนนซ์ค่างวดผ่อนเริ่มต้น สี่พัน นะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ ไม่มีแวตนะคันนี้นะคะ ย้ำเลยไม่มีแวตคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ รถบ้านมือเดียวเจ้าของขายเข้ามาที่เต็นท์เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น เท่านั้น จะได้อะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกัน ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ที่รักขาได้ไฟหน้าใสๆสวยๆแบบนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector สวยๆเลย กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีดำดุๆหล่อๆแบบนี้ ได้ทะเบียนสวยๆไปด้วยนะ และที่สำคัญนี่เหลือบมองนิดนึง หลังคาได้เป็นหลังคา black top เป็นไงล่ะ Swift จัด black top มาให้นะคะ สวยๆเลย กระจกแท้ทุกเดิมเนี่ยทุกเดิมเนี่ยเอ้ย กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ โลโก้อยู่ครบนะ กระจกสวยๆ รอบคันนะ ไม่มีกระจกแตกไม่มีเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กนี่เลยค่ะ ล้อแม็กก็ขอบ สิบห้า แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขับหล่ออย่างเดียว ค่างวดถูกประหยัดน้ำมัน ขับหล่อๆ เครื่องยนต์พันสองรถบ้าน ไม่มีอะไรที่จะต้องคิดนานนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องแล้วนะคะ สวยนะ ดูในส่วนของตัวภายในกัน ภายในได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ควบคุม control ต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธคันนี้ก็เล่นได้สบายๆเลยนะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะคะ เบาะผ้า เบาะผ้าสะอาดสะอาดนะคะ คันนี้ และที่สำคัญนี่เลย กันทรงกันสาดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะ ประตูหลังเปิดแบบนี้ ดีไซน์มาสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างกับรถยุโรป ดูภายในนะคะ พรม diamond cut มีมานะคะ แต่ถ้าใครไม่พอใจอยากได้เดี๋ยวคุยกับเซลล์ถูกใจแถมให้ใหม่ด้วยนะคะ แถมได้แถมนะ ช่วงนี้ปลายเดือนร้อนยอดจากที่รักษาครีบฉลามนะ มีมาให้แล้วจากทะเลน้ำลึกเลยอันนี้นะคะ สวยๆ จัดมาเรียบร้อยด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลังมาเป็นไง ดีไซน์มาสวยๆเลยโลโก้ Swift นะคะ โลโก้ซูซูกินะ นี่รุ่นซูซูกิมาสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะ พอเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ขึ้นเป็นรุ่น Swift เลยเขาติด Kevlar ลาย Swift มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนยางแบบเอียดเอียดเลยทีเดียวนะคะปัดได้ใสเลยนะคะใครที่หาอยู่ย้ำนะคะใครที่หาอยู่นะคันนี้นะจ๊ะตั้งขายราคาหน้าป้าย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วันนี้สำหรับลูกค้าออนไลน์ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะรับไปเลยค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทและรถคันนี้เราสามารถดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะคะ เอส พี Center Car ของเบงเข้ามาสู่ซอยเลยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะแต่ถ้าใครจะมาหลังเวลาบอกด้วยนะคะเดี๋ยวจะพากันรอลูกค้าอยู่ที่นี่ยินดีดูแลนะคะยินดีให้บริการคันนี้นะแอบกระซิบนะคะลูกค้าประวัติดีดอกเบี้ยพิเศษได้เช่นเคยผ่อนได้ถึงแปดสิบสี่งวดยาวๆเลยนะรีบติดต่อมาสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยสวัสดีค่ะ